ไปทางจังหวัดมุกดาหารครับซึ่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับได้เชิญสิ่งของพระราชทานครับไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับ นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหารและนายอำเภอดงหลวงได้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่บ้านหนองแค้นตำบลหนองแค้นสิบเอ็ดไร่บ้านหนองค้องตำบลพังแดงสิบหกไร่บ้านสุขสวัสดิ์ตำบลกกตูมสามไร่บ้านไทยเจริญตำบลดงหลวงสิบสี่ไร่บ้านหนองนาวตำบลหนองบัวยี่สิบไร่บ้านหนองยางตำบลชโนด ตำบลชโนดหน่อยเจ็ดไร่นอกจากนี้ครับเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารและแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมุกดาหารยังได้มอบถุงยังชีพและเงินซอยเหลืออีกไร่ละ หนึ่งพัน บาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจในการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวผู้ประสบวาตภัยยังหาที่สุดมิได้ครับ